คืนกันนอนบ่ค่อยหลับอะครับออกไปหาหมอประจำนะครับไปหาหมอแต่บ่เซา
อ๋อ
ปวดนะคะปวดมากทรมานมาก
ปวดเนาะ ค่ะ
ข่าวดีสำหรับท่านที่มีอาการปวดสะโพกชาร้าวลงขาปวดแก้มก้นปวดลึกๆที่ก้นย้อยนั่งนานก็ปวดยืนนานก็ปวดเดินไกลก็ไม่ได้อาการนี้ปล่อยไว้เรื้อรังกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงใช้ชีวิตลำบากมากเลยค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ ดี Office ได้เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติเกรดพรีเมียมผลิตจากโรงงานมาตรฐานยาค่ะช่วยแก้ปัญหาให้กับท่านถึงสามอย่างเลยนะคะหนึ่งแก้ปัญหาในเรื่องของอาการปวดค่ะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อที่หดเกร็ง สอง แก้ปัญหาอาการชาที่เกิดจากเส้นประสาทถูกบีบรัดจากกล้ามเนื้อค่ะ สาม ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของลดการอ่อนเพลียของร่างกายด้วยการเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ให้ระบบการไหลเวียนโลหิตมีส่วนช่วยในเรื่องของการสลายผังผืดท่านใดที่มีอาการปวดสะโพกชาร้าวลงขาใช้ดีออฟฟิศได้เลยค่ะโทรเข้ามาปรึกษาสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า วนิชารับสายเองถัดไปนะคะเป็นรีวิวของลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีออฟฟิศแล้วได้ผลดีประทับใจได้ผลอย่างชัดเจนเราไปชมกันเลยค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้พี่ซิมมาพบถึงบ้านเลยนะคะ
ที่บ้านก็มีธุรกิจการทอเสื่อนะคะทอเสื่อตามพื้นบ้านบ้านเรา
อ๋อ อ๋ออย่างทอเสื่อก็คือเป็น handmade อะไรเงี้ยเราต้องนั่งทำใช่ไหมคะอ๋อค่ะนั่งนานเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ นานค่ะนานนานก็คืออยากได้เยอะก็คือต้องทำนาน
อ๋อนั่งทั้งวันเลยนะ <laughs> อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> จ้าก็จะประมาณนั้นก็เลย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเริ่มต้นคือปวดตรงไหนคะ
ใช่ค่ะ
ปวด
เริ่มต้นก็คือปวดตรงสะโพกล้าวลงขา
อืม อ
แล้วก็
ืม
นานๆเข้าก็จะขึ้นเอวแล้วก็ชาทำให้ปวดนะคะปวดมากทรมานมาก
อ๋อ ปวดเนาะ ค่ะ อ๋ออ๋อ
มันก็ไม่หลับนะคะเพราะมันปวด
มันปวดอ๋อค่ะได้มีการดูแลรักษาแบบไหนคะเวลาปวด
ใช่ค่ะ ก็คือก็นวดเลยค่ะก็
ค่ะหมอนวดเขาบอกว่าเป็นอะไรคะอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเป็นที่สลักเพชรนะคะเป็นที่เรานั่งนานด้วยสะสมนานด้วยนวดมาก็ดีขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เป็นอีกนะคะ
โอเคค่ะ อ๋อเรานั่งนาน อ๋อค่ะเป็นเป็นหายหายเนาะจนจนกระทั่งมาพบสินค้าของเราค่ะเนี่ยค่ะดีออฟฟิศอันนี้ใช่ไหมคะที่ทานค่ะ
จะเป็นเป็นให้หาย ใช่ค่ะ คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือตัวนี้เลย
ค่ะ
ก็คือได้เห็นผลจริงๆค่ะก็คือหนึ่งกล่องก็คือเห็นผลเลยแล้วก็
อ๋อค่ะ
ก็คือตอนนี้ทานมาสองกล่องแล้ว
อ๋ออย่างอย่างนี้ค่ะคุณนีอาการเริ่มต้นเลยเนี่ยที่บอกว่าเห็นผลเนี่ยทานไปกล่องหนึ่งอะมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นนะคะความปวดก็ลดลงไม่ปวดมันก็คือทำให้เรานอนหลับได้
อ๋อ อ๋อค่ะก็เหมือนกับมันคลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้หายขาดเลย
ใช่ใช่ค่ะก็คลาย ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ไปสั่งซื้อมาอีกเห็นว่าซื้อมาครั้งที่สอง
ใช่ค่ะใช
อ๋อค่ะพอทานกล่องที่สองเป็นยังไงคะ
่ ก็ตอนนี้ไม่ไม่ปวดแล้วค่ะก็คือลืมตรงนั้นไปเลยว่าเคยปวด
อ๋อค่ะ ว่า
ผมเป็นคนเน็ตเป็นชาวไร่ครับเอ่อขับรถไถตั้งแต่เด็กน้อยครับ
อ๋อค่ะขับรถไถที่ไปไถไร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะว่ามีอาการปวดปวดแบบไหนคะ
แม่นครับ ปวดหลังครับปวดหลังปวดหลายปวดลงไปหอดสะโพกเอ้ยก้นกบอะครับลงไปถึงสะโพกจนชาไปถึงขาครับ
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้นอนหลับไหมคะกลางคืนปวดมากอย่างนี้
กลางคืนกันนอนบ่ค่อยหลับอะครับออกไปหาหมอประจำนะครับไปหาหมอแต่บ่เซา
อ๋อ อ๋อ ค่ะไม่ก็ไม่ดีขึ้นใช่ไหมคะก็ไม่ดีขึ้นได้ไปนวดไหมคะค่ะ
ก็บ่ดีขึ้นนะครับ นวดนี่ก็มีแน่ละครับ
รู้จักดีออฟฟิศยังไงคะ
เอ่อหมู่แนะนำมาครับรู้จักดีออฟฟิศหมู่แนะนำมาครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะกล่องนี้
แม่นครับ
หลังจากทานไปแล้วหนึ่งกล่องอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าดีขึ้นครับ
อื
อืมคลายปวดน้อยลงครับก็ดีรู้สึกดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ม อ๋อ อ๋อ
อาการก็คลายบ่เขาบ่ค่อยปวดปานใดครับ
อืมค่ะ
ก็คลายดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
หลังจากทานสามกล่องแล้วเห็นบอกว่าอาการดีขึ้นเนี่ยดีขึ้นยังไงคะ
บ่รู้สึกปวดเลยครับ
โอ้
อาการก็ดีขึ้นความปวดก็บ่มีแล้วครับ ผม
โอ้ยค่ะแล้วตอนนี้ก็คือไปขับรถทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิม
เดินเหินสะดวกครับ ตามสบายครับ
โอ้ อ๋อ
สบายครับขับรถกันขับได้ครับ
โอ้ยค่ะ
บ่ปวดแล้วครับ
อ๋อ